กดตังค์ไปไหนเนี่ยพี่
วันนี้ไปเช่าพระครับ
จะไปที่ไหนครับเนี่ย
ที่พิจิตร
โอ้โหจะไปเช่าหลวงพ่อเงินหรือเปล่า
โอ้300,000ไม่น่าพอเพราะเงินเพราะว่าเราเช่าราคา ที่เราไปต่อได้เนาะไม่ได้แบบว่าหลอกลวงใครหรือว่าอะไรในทีมงานของช่างน้อยนะครับ
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็ผมแล้วก็ อบตด้วยนะครับวันนี้จะไปเช่าพระน่าจะเป็นลูกย่อยๆอาจจะองค์ละหมื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาตังค์ติดไปก่อนเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะครับแล้วก็หน้าผมอาจจะโหดไปหน่อยแต่ว่ามีตังค์เขาน่าจะให้เข้าเนาะ
ครับ ครับ เนาะครั้งก่อนไปซื้อมาเท่าไหร่นะแสนกว่า
แสนกว่าหูยเขาดึง
โอ้ย ทีแรกไม่ใช่ทีแรกจะไม่ขึ้นบ้านเลย
ใช่ไม่ขึ้นบ้านเลยตอนนี้เรามีตังค์ก็น่าจะพอผ่อนปลนในการเข้าหาเช่าพระได้ในวันนี้นะครับ
<laughs> อ่า อ่าสร้างความน่าเชื่อถือด้วยแล้วก็ซื้อจริงซื้อจริงเอาเป็นว่าต่อในราคาที่ซื้อแล้วกัน
สร้างความน่าเชื่อถือครับ ซื้อจริงครับ ใช่สมมุติว่า
นะไม่ได้ต่ออ่า
เขาเปิดมา10เรามองว่าขายได้15เราก็ต่อสัก7สัก8ประมาณนี้
เป็น
หลักการของพวกเราเนาะไม่ได้ไปซื้อแบบนี้เนาะ
มาตรฐาน ครับ ครับเราไม่ได้ตั้งตนว่าเป็นเซียนใหญ่แต่อย่างใดแต่ว่าเรามองว่าอาชีพเนี้ย
ปกติก็ซื้อกันดีอยู่แล้ว ครับ
หมายถึงว่าเราซื้อมาขายไปเนี่ยทุกคนก็อยากได้กำไรทั้งนั้นถูกไหม
ใช่มันต้องได้กำไรนะครับเพราะว่ามันมีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องใดก็ตามเนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่นี้มันเรื่องความเสี่ยงแต่วันนี้เราถนัดเรื่องพระก็เราก็เช่าพระกันไปเป็นเรื่องแบบนี้
ใช่ อืม อืม ครับ ใช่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 ยังไงมีอะไรฝากให้พี่ FC กันไหมครับทั้งเพจแล้วก็ Facebook ของ
ส่วน
พระเครื่องวันนี้อืม
วันนี้ยังไม่นัดแนะกับช่างน้อยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่เพราะว่าเรารับเช่าตลอดนะครับก็มีอะไรก็ส่งมานี่ส่วนที่ฝากแล้วก็ติดตามผมนะครับก็คือเกาะติดช่างน้อยอยู่ช่วงนี้นะครับ
<laughs> ก็ตอนนี้กำลังทำเพจอยู่ใช่ไหมล่ะ
อยากเป็นคนดัง ใช่ครับมัน Facebook มันยังไม่ผ่านมันอาจจะไปคอมเมนต์อะไรติดนิดหน่อยก็ยังคุยกับช่างน้อยว่าเอ๊ะจะเปิดเฟซใหม่ไหมแต่ว่ามันเสียดายเฟซเก่าครับ
อืม อ่า อืมก็ต้องไปค่อยๆไล่ลบแล้วก็เดี๋ยวนะเพจที่ตั้งชื่อไว้นะครับพี่เพจชื่ออะไรนะเพจพี่เสือเอง
เป็นเสือป่าไม้ FC นะครับเป็นเพจ
เสือป่าไม้ FC
ที่ตั้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวว่าจะโฆษณาแล้วมันต้องปรึกษาช่างน้อย <laughs> เรื่องเทคโนโลยีนั้นไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
เออเออ ครับ
แต่ก็เรียนทางด้านเทคโนโลยีมานะ <laughs> แต่ไม่ได้ใส่ใจเลย
<laughs> อ่า
ไม่เป็นนะครับอยู่ในป่าด้วยเนาะชื่อก็บอกแล้วเสือป่าไม้นะครับแต่ก็รับผิดชอบทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
พ
ซื้อมา
ระเนี่ยเรารับผิดชอบอยู่แล้วนะครับซื้อกลับมี
อืมซื้อมาขายไปซื้อกลับ ไปกลับได้หมด
ได้หมดนะครับมีทุกกรณี
พระก็คือเอาเป็นว่าพระตั้งแต่มูลค่าองค์ละ5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยซื้อมาขายไปรับผิดชอบ
ครับ ซื้อมาขายไปรับผิดชอบตลอดนะครับไม่
แต่ถ้าพระหลักร้อยอะไรเงี้ยก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าพระพวกนั้นเราอาจจะเดินซื้อมาเหมาไปเหมามาได้อะไรเงี้ยอาจจะซื้อขายไป200-300อะไรเงี้ยอันนั้นไม่เท่าไหร่
ครับ อย่าคิดว่าไม่ผิดพลาดมีความผิดพลาดนะครับแต่ว่าเรารับผิดชอบตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่มีร้องนะครับซื้อมาก็ขายนะครับแล้วก็รับผิดชอบทุกกรณีนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะได้อะไรดีๆนะครับแล้ววันนี้ช่างน้อยก็ได้ติดต่อกับ
อืม
ทางลูกค้าไว้แล้วนะครับเจ้าของพระไว้แล้ว
เจ้าของพระ อ่า ครับ
ก็วันนี้ก็ ก็เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ที่ไม่ไปสักทีนี่เพราะอะไรเนี่ยพี่
ก็รอช่างน้อย
ไม่ใช่รอผมหรอกนี่ผมมาแล้วแต่ยังไม่ไปเนี่ยรอใคร
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋ออบตอบต
อบต
อบต
สรุปสุดท้ายยังไม่มา
เขาประชุมนะฮะติดประชุม
อืม
ผมก็มารอไม่เป็นไรครับ เพราะว่าที่นี่นั่งที่ร้านกาแฟก็โอเค
นี่เหมือนบ้านเรานะเนี่ย
เหมือนบ้านเราหลังที่สองเลยนะแล้วเจอที่นี่ตลอดนะครับแล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวช่างน้อยก็อันนี้นะเปิดร้านใหม่ใช่ไหมครับ
เหมือนบ้านเรานะ อืม ก็น่าจะเปิดร้านใหม่ครับ
ก็จะได้นั่งกัน แต่ก็จะไกลจากที่นี่หน่อยใช่ไหมไกลจากผมหน่อย
ก็ประมาณ 3 โล
ถามโอ้ยไม่เท่าไหร่
นี่เลยสี่แยกไฟแดงนี่เลยสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายไปนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ถ้าบ้านเสร็จนะครับ
อ๋อเลี้ยวซ้าย อ๋อ เลยวัดไอ้ลาดไอ้วัดพัดลาดบำรุงใช่ไหมอ๋อ
อ่าวัดพัดไปอีก2 โล
หัวไอ้หมู่บ้านหัวเสลาใช่ไหม
หัวสลาหัวสลาหัวศิลาใช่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 
หัวเสลาปะ <laughs> อ๋อหัวเสลาโอเค
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ก็เดี๋ยวก็จะปักหมุดไว้ให้พี่ๆที่ชื่นชอบผมนะครับหรือว่าเป็นพวกกันเนี่ยเข้าไปนั่งเล่นกันนะจะเปิดเป็นร้านกาแฟทำเป็นออฟฟิศอย่างโก้เลยอย่างดีอย่างดีก็
อ๋อดีดีครับดีครับ
อาจจะออฟฟิศผมนี่อาจจะมีเสาสองต้นผูกเปให้นอนครับ
อุ้ยดีนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย
<laughs> ผูกเปให้นอนแบบเนี้ยผูก
ถนัดเลย
แบบเนี้ยไม่ต้องไปอยู่แอร์เปลืองไฟ เปลืองไฟนะครับอ่ะอย่างนี้ก็
ถนัดเลย
ฝาก FC ด้วย ฝาก FC พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามผมใน Facebook แล้วก็ในเพจด้วยนะครับติดตามนะครับFacebook Fanpage นะครับของพี่เสือป่าไม้นะครับเป็นเพจเสือป่าไม้
ครับ
FC นะครับ
ครับ
ยังไงก็ยังไม่มีลงอะไรหรอกตอนเนี้ยไม่มีอะไรลงเลย
ลงไปแล้วยังไม่มีคนกดไลค์อะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนยังไม่มีคนมองเห็นซึ่งก็ต้องแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะครับ
อ่า ครับอาจจะลงทุนยิง ad สัก 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยนะ
น่าจะลง ไม่เลยเหรอ
<laughs> อ่ะเอาเข้าสาระเข้าสาระอ่ะก็ฝากกดติดตามนะครับ
ไม่มีตังค์ซื้อพระนะ
กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เสือป่าไม้ด้วยนะครับยังไงก็รบกวนพี่ๆ FC นะครับ ที่ชื่นชอบอยู่กับผมตอนนี้นะครับที่เป็นเพื่อนแล้วก็ติดตามนะครับก็ฝากติดตามพี่เสือป่าไม้ด้วยนะครับก็ซื้อขายพระซื้อดีนะครับซื้อดีก็คือเล่นดีพูดง่ายๆ
ครับ
ซื้อขายพระแท้รับผิดชอบทุกกรณีอยู่แล้วนะครับทั้งตัวผมเองอบต.แล้วก็พี่เสือนะครับไอ้ส่วนที่ไปวางแผงตามสนามนี่คนละเรื่องนะคนละอย่าง
ครับ มันก็ต้องนะครับ
คนละอย่าง
ว่ากันไปนะครับตามมูลค่า
แต่ถ้าลงโซเชียลเมื่อไหร่ประกันแท้ทุกกรณี
ประกันทุกกรณีนะครับ
ทุกกรณีอยู่แล้วออกบัตรออกใบไม่ได้เอามาคืน
เรามีความรับผิดชอบ ตามหลักสากลเลยนะครับตามหลักสากลครับ
โอเค
ก็วันนี้ขอให้นุ่มจัดนะครับ
นุ่มจัด
<laughs> นุ่มจัด
โอ้โห <laughs> อ่ะยังไงก็ขอบคุณ พี่เสือมากๆนะครับยังไงก็ไปเจอกันปลายทางที่ เกือบถึงโพทะเลนะครับเลยบึงบ้านไปหน่อยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
เก็บตังค์ก่อนนะครับพี่